สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็จะมาพบกันนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ครูผู้สอนนะคะก็คือครูแป้งค่ะ ค่ะวันนี้เรายังอยู่ที่บทที่ สิบสาม นะคะ เรื่องหนึ่งในประชาคม ส่วนเนื้อหาที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการอ่านบทอ่านเสริม เนื้อหาจะเป็นยังไง เราไปฟังกันเลยค่ะ อ่านเสริม ประชาคมอาเซียน หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งอัตลักษณ์ หนึ่งประชาคม เป็นคำขวัญอาเซียน แสดงให้เห็นถึงการรวมกันเป็นหนึ่งของประชาคมอาเซียน อาเซียน หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อตั้งขึ้นโดย ปฏิญญา กรุงเทพ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ มีสมาชิกร่วมก่อตั้ง ห้า ประเทศได้แก่ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย ต่อมามีสมาชิกเพิ่มเติมอีก ห้า ประเทศคือ บรูไนดารุสลาม เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา ตามลำดับ อาเซียนเป็นกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่รวมตัวกันเพื่อส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยี และการบริหารส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาค ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับต่างประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศ สัญลักษณ์ของอาเซียนคือ รวงข้าวสีเหลือง สิบ รวง มัดรวมกันไว้หมายถึงประเทศสมาชิกรวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน วงกลมหมายถึงความเป็นเอกภาพของอาเซียน ประเทศไทยในฐานะสมาชิกของอาเซียน ต้องเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ เพื่อนำพาประเทศก้าวสู่ความเป็นประชาคมอาเซียน ที่ประกอบด้วยสามเสาหลักคือ ประชาคมอาเซียนด้านการเมือง และความมั่นคง ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และประชาคมวัฒนธรรมอาเซียน ที่จะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เนื้อหาของเรื่อง ประชาคมอาเซียนก็ได้จบลงไปแล้วนะคะนักเรียน เราก็จะได้รู้ความหมายเกี่ยวกับคำขวัญอาเซียน แล้วก็ การก่อตั้งสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เราก็จะรู้มากขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะสั่งงานนะคะ ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ นะคะ โดยทำลงในสมุดนะคะ ในข้อที่หนึ่ง สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อตั้งขึ้นเมื่อใด นักเรียนก็ตอบไม่ครบนะคะ วันเดือนแล้วก็พศนะคะ ถึงจะได้คะแนนเต็มนะคะ สอง สัญลักษณ์อาเซียนคืออะไร ก็ให้นักเรียนตอบมาให้ครบนะคะ ค่ะ สำหรับเนื้อหาในชั่วโมงนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ